ลบไฟหน้าจอ ผู้หญิงก็สามารถทำได้ แค่ดูคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ พบกับผมบัสนะครับ จากช่อง B.B. Battery นะครับ B.B. Battery เราคือผู้ให้บริการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถยนต์ และมอเตอร์ไซค์นอกสถานที่นะครับ นอกจากนั้นเรายังมีบริการเปลี่ยนไดชาร์จ ไดสตาร์ท แล้วก็บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถยนต์นอกสถานที่นะครับสำหรับบริการทั้งหมดนี้นะครับ เราบริการเฉพาะลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจจะใช้บริการของเรานะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 087 908 4528 สำหรับช่องทางของ LINE OFFICIAL นะครับ พิมพ์เครื่องหมายแอดนะครับ BBBATTERY นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า Subaru คันนี้เป็น Subaru XV นะครับผม มีไฟหน้าจออะไรโชว์บ้างนะครับ โอเค ตอนนี้ที่เราเห็นนะครับก็มีไฟ Engine นะครับผม แล้วก็ไฟ ดวงนี้นะครับ เป็นรูปเครื่อง น่าจะเป็นรูปเหมือนรถลื่น รถสไลด์ น่าจะเป็นระบบการลื่นนะครับ ที่โชว์อยู่ ส่วน สีแดงด้านซ้ายมือสุดเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นไฟ safety belt ไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตรงกลางนี่ก็เป็นไฟที่ แจ้งว่าเรายังเปิดประตูรถไว้อยู่นะครับ ส่วนไฟสี แดงกลมๆตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเบรกมือนะครับ ก็ไม่มีอะไร ที่เราจะต้องการลบก็คือไฟสีส้มดวงนี้นะครับ ดวงนี้ แล้วก็ไฟรูปเครื่องยนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ ก็วิธีการนี้นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตนเองนะครับ 1 เตรียมประแจเบอร์ 10 1 ตัวนะครับผม แล้วก็ให้เราทำการถอดขั้วลบ ซึ่งอันนี้ผมถอดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถอดขั้วลบออกมาอย่างนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ แนะนำว่าควรจะมีสายไฟ 1 เส้น ซึ่งอันนี้เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ สายไฟอย่างนี้นะครับ 1 เส้น จะสั้นจะยาวก็ได้นะครับ เราก็ทำการเอาปลายสายด้านนี้นะครับ หนีบเข้ากับขั้วลบ นะครับ ไว้อย่างนี้ อีกด้านหนึ่ง ให้มาหนีบที่ขั้วบวก อย่างนี้นะครับ ก็ วิธีการนี้นะครับ มันเหมือนเป็นการล้างความจำของกล่อง ECU นะครับ กรณีนี้จะใช้ได้เฉพาะ เคสที่โค้ดมัน error ขึ้นมา อาจจะเกิดจากการที่เราไปถอดปลั๊กหรือว่า เปลี่ยนแบตเตอรี่ไปแล้วลืม backup ไฟไว้อะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้จะหาย แต่ถ้าโค้ดมันฟ้อง เพราะว่าอุปกรณ์ ของรถยนต์เราเสียจริงๆเนี่ยนะครับ เราลบมันเสร็จแล้วสักพักมันก็จะโชว์ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการนี้เนี่ยเอาไว้ลบ ในกรณีที่โค้ดมัน error ของมันเองนะครับ อาจจะเกิดจากที่ผมบอกไปเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วลืม backup ไฟ หรือว่ามีการไปถอดปลั๊กเซนเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งของเครื่องยนต์ออก แล้วมันขึ้นโค้ดขึ้นมาไฟโชว์ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย สามารถลบแล้วหาย แล้วก็อาจจะลบ ได้ในรถบางรุ่นเท่านั้นนะครับ เคสนี้ผมทำกับรถ Subaru XV นะครับ ส่วนรถรุ่นอื่นๆต้องลองเพื่อนๆต้องลองทำดู ไม่น่าจะมีผลอะไร คือถ้าไม่หายก็จะโชว์อยู่อย่างนั้นนะครับ เท่าที่ลองมามี Subaru นะครับ ที่ผมลองแล้วหาย มี โตโยต้านะครับทำแล้วหาย นอกนั้นที่เรา ยี่ห้ออื่นๆนี่เรายังไม่เคยลองนะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ประมาณสัก 5-10 นาที แล้วเราก็ทำการสวมขั้วแบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ในการทำแบบนี้นะครับ ก็คือ เราอาจจะต้องมาทำการตั้งค่า วิทยุ ตั้งค่านาฬิกาใหม่นะครับ แต่ไฟที่โชว์เนี่ยมันจะหายไปอย่างแน่นอนนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาลอง ใส่ขั้ว แล้วกลับไปสตาร์ทรถยนต์อีกครั้งดูนะครับว่า ไฟรูปเครื่องยนต์กับไฟรูป สัญลักษณ์ การลื่น มันหายไปหรือเปล่านะครับ ผมจะทำการถอดสายไฟออกนะครับ แล้วก็ใส่ขั้ว แบตเตอรี่เข้าไป เหมือนเดิม ไขขั้วแบตเตอรี่ <laughs> ไขขั้วแบตเตอรี่ให้แน่นนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับว่า ไฟ รูปเครื่องยนต์กับไฟรูป การลื่นนะหายไปหรือเปล่านะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาที่หน้าจอ เริ่มเปิดกุญแจนะครับ โอเค รอให้ไมค์กวาดครบเรียบร้อยแล้ว ผมจะเริ่มสตาร์ทแล้วนะครับ โอเค ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ไฟรูปเครื่องยนต์แล้วก็ไฟรูปสัญลักษณ์ การลื่นของถนนของระบบรถนะชุดเกี่ยวกับช่วงล่างของซูบารุคันนี้นะครับ ก็ดับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ง่ายไหมล่ะครับ ผู้หญิงก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปวิดีโอถัดไปผมจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆมานำเสนอ อย่าลืมติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ